สวัสดีค่ะ พบกับ icecream kati มีดหมอ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ และเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆ สายญานุศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วันนี้ได้มาทำคลิปวิดีโอหลังจากมาไม่ได้ทำมาหลายเดือนแล้ว ได้มีโอกาสมาทำมีดหมอประเภทพระขรรค์มีดปากกาพระขรรค์นะคะ ใช้ติดพกติดตัวได้ ก็ตามตามตามตัวความหมายตรงตัว มีดปากกาไซส์ขนาดเท่ากับปากกา อันนี้จะเป็นมีดปากกาขนาดพกพาเป็นพระขรรค์นะคะ มีดปากกาก็จะมีหลายแบบ แต่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะมีดอีกแบบหนึ่งที่เป็นยุคต้น ยุคต้นของหลวงพ่อเดิมที่เป็นศิลปะช่างชาวบ้านที่เจ้าของเดิมได้ทำในรูปแบบเป็นปากกาแต่พระขรรค์เป็นแบบพระขรรค์ ถ้าเป็นอีกลักษณะหนึ่งเรียกปากกาเหมือนกัน แต่ก็จะมีไซส์อ่าเป็นคล้ายๆมีดพกขนาดเก้านิ้วแต่ย่อส่วนมาเป็นไซส์ปากกาเอาอ่าง่ายๆ อันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมท่านที่ไม่ได้เคยพบเห็นมีดพระขรรค์ลักษณะนี้ที่เป็นแบบพกพาติดตัว ก็มีจะด้ามจับเหน็บใส่กระเป๋าในตรงสาบเสื้อซ่อนไว้ด้านในได้ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ตัวอ่าด้านนอก ด้านนอกแบบเดิมๆเลย เพราะว่าดูจากอะไร ดูจากที่เนื้อไม้มีลักษณะเก่า วัตถุตัวเนื้อเนื้อทองเหลืองเก่า เนื้อทองเหลืองเก่านะคะ ทั้งด้ามและฝักเป็นวัสดุตัวเดียวกัน แล้วก็ไม้ มี ความเก่าผ่านการเวลาการใช้งานมาไม้ก็จะ อ่าดูมัน เหมือนเราจับทุกวันใช้ประจำ ก็จะมีลักษณะ มัน แล้วก็ไม่มีเสี้ยนไม้นะคะ ก็คือผ่านการใช้งานจริง แล้วก็ตัวแหม แหมรัดแหม แหมก็จะเป็นทองเหลืองแบบเรียบ ทองเหลืองแบบเรียบ อ่า ส่วนตรง ที่เหน็บนะคะอยู่ครบ อยู่ครบ จะเป็นประเภท เครื่องราง ประเภทเครื่องรางมีดหมอประเภทมีดหมอ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันนะคะ ด้านในก็ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ตั้งแต่ คลิปนี้เป็นต้นไปก็จะมีลงทั้ง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ช่อง ชื่อว่า icecream kati ก็จะชื่อเหมือนกันเลยสามารถ เข้าดูได้ สามารถ ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางเผยแพร่บารมีหลวงพ่อ นี่ก็จะ ตอกอักขระ ตอกอักขระยันต์นะคะ เดี๋ยว จะ คลิป ต่อไปก็ จะนำ มีดลักษณะ ต่างๆ นำมาให้ทุกท่านได้รับชม บารมีหลวงพ่อเดิมแล้วก็ ภูมิปัญญาดั้งเดิมวิธีการทำมีดหมอ แบบ ศิลปะชาวบ้าน บางท่านถามว่าทำไม ไม่มีอยู่ในหนังสือเพราะว่าถ้าเป็นยุคต้นจะกล่าว ข้างต้นก่อนในฉบับที่ แชร์ประสบการณ์ที่คิม เข้าใจแล้วก็ได้ดู หลายๆท่านแล้วก็ศึกษาดูใน YouTube ดูในกลุ่มแล้วก็หนังสือหลวงพ่อเดิมแล้วก็ ท่าน หลายๆท่านที่มีประสบการณ์ความชำนาญ อ่าได้สอบถามว่า ทำไมบางเล่ม ไม่มีในหนังสือเพราะว่า อ่า มีดหลวงพ่อเดิมจะมีหลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบหลากหลายรูปทรงเพราะว่าความศรัทธาแล้วก็ อ่าใช้ ภาวนาสวดมนต์ ภาวนาสวดมนต์ ให้เกิดผล ได้จริงก็เลยได้เกิดความศรัทธาและก็บอกบอกบอกต่อกันว่า อ่าหลวงพ่อเดิมได้ทำ อ่า มีดประเภทนี้แล้วก็มาให้ท่านปลุกเสกแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ทำแค่มีดหมอ ประเภทมีดหมออย่างเดียวก็จะมีเป็น หลากหลายรูปแบบก่อน อ่าสงครามตอนสงครามโลกอ่าเสื้อยัน ผ้ายัน อ่ารูปหล่อ งาแกะ สิงแกะ มีหลากหลายรูปแบบแต่อันดับหนึ่งของ มีดหมอของประเทศไทยเลยก็มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะถ้าทุกท่านได้ศึกษาหรือว่าได้พกติดตัว จะมี ประสบการณ์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันการพบเจอจะไม่เหมือนกันอย่าง อ่าส่วนตัว ประสบการณ์ บางคนก็ค้าขายร่ำรวยปกปักรักษาคุ้มครองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเจออันตรายใดๆทั้งปวงประสบการณ์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันความศรัทธา ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ วัตถุอยู่ที่ใจ แต่ มีไว้ก็ ไม่เสียหายนะคะเพราะว่า พุทธคุณหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์มากถ้าใครชอบสะสม ประเภท มีดเครื่องรางประเภทมีดก็ สามารถ ติดต่อ ได้นะคะมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งไซส์เล็กถึงขนาดดาบ สามารถ มาพูดคุยพบเจอ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ สายมีดหมอหลวงพ่อเดิมใจถึงทุกคน ถ้า ท่านมีความรู้ประสบการณ์ถ้าคุณอ่าถ้าทุกท่าน ดูเป็นหรือ อ่าศึกษามามันจะ ไม่มีข้อนู่นนี่นั่นว่า แล้วก็จะไม่มีการตอบแท้เก๊อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าธรรมชาติไม่เคยโกหกใคร แล้วความเก่าศิลปะหลวงพ่อบอกได้ชัดเจน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงที่ TikTok หารบกวนทุกท่านติดตามได้นะคะ TikTok icecream kati เป็นรูปโปรไฟล์ หน้าอาจจะไม่ตรงปกเท่าไหร่แต่ว่าไม่โกงแน่นอน สามารถติดต่อเช่าบูชาได้ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ เล่มนี้ ความเก่า ข้างเก่า ข้างเก่ามาก สนิมรูเข็ม สนิมรูเข็ม ตอกอักขระได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาบอกว่าอักขระแต่ละอักขระลวดลายแต่ละลวดลายหลวงพ่อเดิม เรียกว่าอะไร คาถาอะไร ใช้แม่ตามหานิยมหรือค้าขายหรือว่า อ่า ป้องกันสิ่งชั่วร้าย นี่นะคะ ความเก่า อยากจะบอกว่าคนช่างสมัยก่อนนี่อย่างครีมเรียนสาย อ่า พวกหัตถกรรมมาก็จะรู้ว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมาสะ อ่า งาน งานฝีมือค่อนข้างที่จะ อ่า ทำยาก การประณีตก็คือใช้ ใช้มือหมดเลย แม้กระทั่งอักขระที่ตอกบนใบมีดก็ใช้ อ่า เหล็กหรือว่าเป็นสิ่วเดินเส้นจิก อ่า ครีมจะเรียกว่าจิกนะคะ จิกเดินเส้นไปก็ให้เกิดอักขระลวดลาย ความประณีต แล้วก็พบเจอยากเหมือนชิ้นนี้ก็เหมือน เอาจริงๆเหมือนมีชิ้นเดียวในโลก เพราะว่าลักษณะ ลักษณะมีด อ่า พระขรรค์เหมือนกัน อาจจะเป็นพระขรรค์ปากกาลักษณะรูปแบบแต่ละ อ่า เล่มจะไม่เหมือนกัน การดีไซน์ การออกแบบของเจ้าของเดิม ตั้งแต่เริ่มต้น คือความต้องการเราอยากให้ได้เป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ก็ออกแบบมาให้ช่างได้ทำไว้พกปก อ่า พกติดตัว เหมือน เหมือนอย่างนี้ อาคิมสันนิษฐานว่าที่ เขาทำไว้อาจจะแบบว่า เป็นอาจจะพกไว้เหน็บไว้เพื่อไม่ให้แบบลักษณะคล้ายๆปากกาจะได้ไม่ต้องแบบ พกด้ามใหญ่หรือว่าบ่งบอกว่าเป็นมีดได้ แต่ว่าอันนี้จะได้เป็นรูปแบบปากกามองไปก็จะเหมือนเป็นปากกา แต่ว่าพอเราดึงออกมาก็จะเป็นมีด มีดหมอ หลวงพ่อเดิม หรือบางท่านก็ ชอบเป็นมีด ปากกาไซส์ขนาดสาลิกามีด สาลิกาไซส์ขนาดเล็ก ใส่กรอบแล้วก็จะสามารถมองเห็นได้เลยว่าเป็นมีด แต่อันนี้อาจจะ พกติดตัวไว้หรือว่าเป็น อ่า พวก คนมี อ่าฐานะทางสังคมสมัยก่อนที่ใช้เสียบไว้เพื่อไม่ให้ดูแบบกระตกกระตากว่าเป็นมีด บางท่านอาจจะแบบว่าไม่ได้สาย มาทางสายนี้อาจจะตกใจได้ ก็ออกแบบดีไซน์แล้วก็ให้ช่างทำแล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกเพราะว่ามีดธรรมดาหรือมีด เดินป่า หรืออะไรก็จะไม่ได้มีลักษณะแบบนี้มันก็สามารถบ่งบอกลายเฉพาะเจาะจงได้เลย แล้วก็ ฝากอีกครั้งนะคะ ฝากติดตาม ช่อง อ่า TikTok icecream kati และครีมก็จะเอาไปลงตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า เดี๋ยวนี้ TikTok มาแรง TikTok มาแรงแล้วก็เข้าถึงได้ได้ได้ง่ายได้ง่ายด้วย แล้วก็จะลงที่ YouTube ด้วย แล้วก็ฝาก อ่า ทุกท่านติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอ ให้บารมีหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์และ สายานุศิษย์ เกจิสายนครสวรรค์จงอ่าปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็ให้ทุกท่านอยู่ในศีล ในธรรมด้วย แล้วก็ พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ แม่ตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็มีความ สุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีครับ